วันนี้นะคะวันศุกร์ที่ 20 เนาะ วันนี้เรามีทริปไปไหนลูก
ไป
พัทยา
พัทยา เขาบอกว่าวันนี้พายุเข้า
เรา
20 ถึง 25 เดี๋ยวไปดูกันว่าฝนมันจะ
ก็คือวันนี้เราไปที่อาณาอนันต์เนาะ เดินทางไป
อะไรนะ
ทางนี้เหรอ
อะไรนะลูก ไปช่วยลุงขนของก่อนสิน่ะตรงนั้นแหละทางไปสระว่ายน้ำ ใช่ นั่งรอลุง อาจจะนั่งตรงไหน อ่ะตรงนี้ใช่ไหม ระหว่างรอลุงใช่ไหม เราจะไปเปลี่ยนชุดก่อนใช่ไหม โอเค อ่ะ งั้นไปหยิบกระเป๋าดำมา กระเป๋าชุดอ่ะไปห้องน้ำอยู่ทางนู้น ด้านนู้นไป อันนี้คือชุดพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว
เนี่ยอาหารเช้าไปแต่ที่ห้องนะ เรียนไม่ต้องลงมา ดีป่ะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวตัวลุงก็เลยเลือกที่มันมี egg Benedict แล้วเดี๋ยวค่อยโทรมาเพิ่ม egg Benedict เอา
อันนี้คือชุด
เดี๋ยว ไปแล้วขอบคุณครับ
อะพร้อมแล้วลุง พร้อมและรวดเร็วมาก
ดีมากเลยนั่งรอเนี่ย
อ่ะไปสไลด์มาสิ ไปสไลด์มาสิ อันนี้สไลด์จิ๋วไง อันนี้น้ำก็ลึกประมาณเนี้ย ป้าให้ดูอันนี้ก่อน เนี่ย ถ้าสไลด์ลงมา มาดู เนี่ย
โอ้โห ดูจริงมันไม่สูงนะแต่ดูตรงนี้มันโอ้โห
ไหนมาป้าพาลงดูก่อน
ใช่จากห่วงยางอ่ะ
อ๋อเนี่ยมันก็จะลึกขึ้นแต่มันน่าจะลึกแค่เนี้ย เนี่ยลึกเท่านี้
อ่ะ
นี่แหละที่ต้องเอาไปสไลด์จากตรงนู้นน่ะ เอาไหม
ปิดอ่ะ
อ่ะไปลองเดินไปดูบุ๋มนะ บุ๋ม อ่ะมา บุ๋มอ่ะเดินไปดูดิเหมือนไหมเหมือนที่สิงคโปร์ป่ะอันเนี้ย มันตื้นไง
ป้าพาไปรับหน่อย
เองว่าจะพลิกความพลิกหงายหงาย
ไป
มันเป็นยังไงบ้าง
แล้ว
เที่ยงแล้วไม่ไหวแล้วป้ายหิว เดี๋ยวเราจะมูฟไปกินข้าว ร้านอาหารริมทะเล
ปลาไหลโมเล่เหรอเนี่ย
เรากินข้าวตรงนี้นะคะเบอร์สั่ง เป็นของที่เบอร์นะเป็นของเสีย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะนี่เขาแยกน้ำให้ด้วยนะอันนี้เป็นเล็ก ก็
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้องแล้วนะ ห้องเราเบอร์3805เป็นห้องชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว มันจะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี้ย
เออ
อยู่ชั้น 2
ไม่ได้ ตอนนี้นะคะเรานะคะได้เข้ามาถึงที่พักแล้วนะคะ
แต่ลมแรงมาก
ลมแรงมากเลยนะคะนี่ห้อง
เรานะคะพรุ่งนี้เราก็จะทานมื้อเช้ากันตรงนี้นะคะ
ในน้ำหาดลอยน้ำ
ใช่ในน้ำเป็นหาดลอยน้ำที่สั่งไปแล้ว2 เซตเนาะ
แล้วลง
คือลมแรงมากเลยเพราะว่าฝนจะตกเนาะจากที่ให้ดูเมื่อเช้านี้ที่แบบเมฆฝนมาเลยเนาะ
ใช่ฝั่ง ไม้นู่นนะ
ใช่ผิวไหวเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นน้ำกันแล้วรับลมแรงนะคะ
วิวเลย
ทำไมอะคะลงไม่ได้อ๋อลงเอาจับดีๆนะเดี๋ยวมันปลิวนะ เอา เอา โอ้ย โอ้ย อ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็ปลิวอีก จับไว้เอาจับไว้เอา ลมมันแรงนะลมแรงมากนะคะ ปลิวโอ้ย ลมแรงลมแรงลมแรงอุ๊ย จับดีๆสิคะเดี๋ยวมันปลิวตกตึกไปนะคะ
หนึ่ง
ลอง
สองสาม
นี่ไปซ้อมเหรอ ซ้อมอะไรซ้อมดำน้ำ ซ้อมวิ่ง ซ้อมวิ่ง ชีวิตมาก โอ้ย ถ้าปลิวตกไปนี่หาเลย สู้ โอ้ย สู้ชีวิตมากเห็นไหมบอกแล้วถ้าเอามันมาต้องดูแลมันดีๆนะ ไหนเข้าไปใหม่
หัวล้านนะ
หัวพังหมด
ขณะนี้เวลา 16:57 น.นะ เดี๋ยวเราจะไปกิน มื้อเย็นนะคะ พอดีไปสืบเจอว่าข้างโรงแรมนั้นมี หมูกระทะ แล้วอยากกินหมูกระทะพอดีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปกิน หมูกระทะกัน ริมทะเลในวันที่ลมแรงมากๆ
ในวันที่ลมแรงมากๆ
น้ำขึ้นเนี่ยเห็นไหม ก็คืออันนี้นะคะ น้องซีเนียร์บริการ ขอบคุณค่ะ โอเคเสร็จสิ้นจากการทานหมูกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราจะกำลังเดินกลับเข้าโรงแรมเรา อันนี้คือเรามาเล่นน้ำตอนนี้กี่โมงละ
ลมไม่มีแล้วมีนิดหน่อย
ทุ่มครึ่งเนาะมืดเลยมืดเลยตอนนี้มืด
เหลือติ มไปแล้วโดนลมพัด
ทุ่ มครึ่งเขาให้เล่นถึง2 ทุ่มเนอะมีเวลาครึ่งชั่วโมงก็ยังดี โอเค
ไม่ไฟ
วันที่2วันเสาร์ที่21นะคะเป็นยังไงบ้างคะอย่างเชิงน้ำเย็นใช่ไหมคะ อันนี้เตรียมตัวทำอะไร จะกินมื้อเช้าจะทานมื้อเช้านะคะ ถาดลอยน้ำ นะคะเดี๋ยวต้องรอคุณลุงใช่ไหม Egg Benedict ของเนี่ยโอเค egg Benedict เนี่ยแต่ egg Benedict เป็นแซลมอนนะลูกได้ไหมได้นะนี่คือย้ายฐานบัญชาการเช้านี้
หลังจากเมื่อเช้ากิน
หลัง
ไอวิลล่า แล้วก็เรียบร้อยแล้วเราสองถาด จัดการเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือจะไปไหนน้องซีเนียร์จะย้ายฐานไปไหน
ไปทะเลครับ
ไปทะเลใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเค โอ้ฝนจะตกไหมคะวันนี้
มีแววนะฮะ
มีแววใช่ไหมคะโอ้น้องซีเนียร์ดูคลื่นสิ คลื่นสูงไหมครับเช้านี้คลื่นสูงหลังจากเนี่ยให้ไปดูทะเลเมื่อวานนี้ที่มันแห้งๆระวังหัวปลิวนะลูกใส่แน่นๆพาไปดูทะเลหน่อยสิ
ทรายนุ่มมากอะเดียว
พาไปดูทะเลหน่อย คืออันนี้เป็นภารกิจพิเศษ หากระดองปลาหมึกไปให้นกที่เลี้ยงไว้ให้มันกินกระดองปลาหมึก มันปีนขึ้นมาเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยมาลูกมานี่มานี่ ก็คือตอนนี้นะคะ เดินมาสุดหาดตรงนี้แล้วมาเจอ เวิ้งน้ำตัดหาด ไม่สามารถเดินไปได้ต่อ ไม่รู้มันลึกไหมตรงนี้ก็เลยไม่เดินดีกว่าฮะ ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินกลับกัน
เขาบอกว่าตอนบ่ายเมื่อกี้ดูโทรศัพท์เขาบอกตอนบ่ายโมงอ่ะ ฝนจะตกหนัก ที่นี่นะ
โอ้ อันนี้คือติดใจใช่ป่ะ เมื่อกี้เดินสไลด์ใหม่ใช่ป่ะ อ่ะ ไป เนี่ยไปก่อน เอยอย่าพึ่งนะลูก ให้เขา
หลบนิดนึงครับ ได้เลยครับ
เนี่ยไป เนี่ยหลบไป
พร้อมนะครับ
ค่ะ ป้าไปก่อน เนี่ย แล้วป้าลงไปร้องล่างนะ โอเค
นั่งสองคนเลยไหม
กลัว โอเคค่ะ นี้แต่กระดกตรงเนี้ยขึ้น โอ้โหจะทำได้ แล้วก็ทรงตัว ตอนที่มันลงมา ได้ดีมันต้องได้มันถึงจะฉิว ไปละ รอบที่สาม สามว่าเปล่า เออ เออ แขนก็ขึ้นไปอีกรอบใช่ไหม
โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ มาวันแรกเราก็ไม่ได้รีวิวห้องนะคะ อันนี้คือสภาพห้องที่เราใช้งานจริงๆ ใช้จริงก็จะประมาณนี้ยับหลานเหลินยับหมด
ยับมาก
นะคะมีผลไม้ให้เนาะ มีกระเป๋า มี ก็ ยับเยิน เพราะว่า เรา ไม่ได้รีวิวตั้งแต่วันมาเรารีวิวตอนวันกลับนะคะ สภาพป้าก็ยับเยินเหมือนเดิม ก็คือเราจะกลับกันทั้งอย่างนี้เลยวันนี้โอเค
สะสะ
ได้ เดี๋ยว อ๋อ ข้างหน้า ข้างนอกเป็นสระ นอกเป็นสระปึ๊บ ที่เมื่อวานก็คืออาจจะเห็นกันบ้างแล้ว ก็คือสนุกมากสำหรับเมื่อวานนะคะ นี่ข้างหน้าเราเป็นอย่างนี้ แบบนี้จะมีอยู่ประมาณ 5-6 ห้องประมาณนี้ ของเราเป็นตัวบ้านนะ ไม่ได้เป็นตัวแบบฝั่งนู้นนะ เป็นแบบบ้านเราก็เป็นแบบโอเคไปเดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กันเนาะ
แล้ว
รอเขามากระเป๋าก่อนสิ
คือลมแรงมาก ลมแรงทั้งวันมาทั้งวันกลับ ก็คือเดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเรานะคะ เป็นแบบนี้ เอ๊ะเมื่อวานเราไม่ได้ถ่ายเหรอ นี่เป็นห้องหน้าห้อง
นี่คือเราออกมาแล้วแต่ออกจากโรงแรม เดี๋ยวเราจะไปแวะกิน KFC อ่ะ
เพราะว่าน้องที่เนี่ย
ยูเทิร์นไป
request
แล้วเดี๋ยวเรากลับทางลัดที่เลี่ยงเมืองพัทยาไปทางสัตหีบ
เป็นทางใหม่
ใช่
เป็นทางใหม่ที่เราไม่เคยไป อาจจะหลายๆคนอาจจะรู้เรายังไม่รู้พอดีเราเห็นตอนเรามา
อ่า
โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวกิน KFC ไป ตอนนี้นะคะ ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่น้องซีเนียร์ไป
อืม
จัดสรรหาของฝากมา
อ่ะเนี่ยนี่ของใครบ้างอ่ะ
ก็จะมี
ถือไว้แนะนำ
โอเค อ่ะ อันนี้คือของฝาก โอเคได้แล้วเนาะ เดี๋ยว อันนี้จบทริปได้ยัง
ยัง
ยัง เราไปปิดทริปที่ไหน เพราะเดี๋ยวต้องไปส่งน้องซีเนียร์แล้ว
ที่ไปที่บ้านพ่อ
อ้าวไหนอะทุเรียนทอดอ่ะ
โอเค อ่ะ
ฮะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
เอาไหม
อันนี้ก็คือเสร็จภารกิจแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จภารกิจแล้ว ภารกิจก็คือเอากระดองปลาหมึก อาจจะต้องไปล้างให้มันหน่อยไหม หรือว่ามันกินทรายหรือเปล่า
แม่มันกินทรายไหมนกอ่ะ
ล้างก่อนก็ดีนะล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งๆหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อย
เหมือนเรา โอเค งั้นจบคลิปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย